สวัสดีครับมื้อนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ บ้านนอกก็ นอนเพิ่งตื่นเนาะ แต่ว่าได้ถ่ายคลิป ดึกมื้อนี้เนาะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง นอนเพิ่งฟื้นเมื่อยเนาะนอนดึกหลายมื้อหลาย เลยเป็นโซๆเนาะหลังจาก นั่นแหละอากอยเพิ่นพากันกลับบ้านไปแต่ เอ้ยไปพัทยาเนาะไปกับพี่ต่อกับนั่นแหละกับบอกคำแสงกับอลิตา เฮาเขาคั่วคือเก่าพี่น้อง ฝากให้กำลังใจอั๋นบ้านนอกด้วยการเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อเนาะ เฮาก็สิขยันถ่ายคลิปเนาะ คืออากอยมันบ้านล่ะมีหยังก็ถ่ายลงไปโลดเนาะ เพราะว่า ถ้าใจเฮาสูบสักมื้อหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเฮาเนาะทุกคนเนาะ มันก็บ่คอนเทนต์เฮาก็บ่มีหยังมากมายเนาะถ้ามีหมู่มาจั่งซี้มันก็มีแนวถ่ายหลายเลยถ้าอยู่กับเมียมันก็สิเป็นจั่งซี้ติล่ะเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ครัวก็บ่ค่อยได้ไปไสเนาะเพราะต่างคนต่างเฮ็ดงานประจำอยู่แล้วเนาะผมก็เฮ็ดงานประจำสบายก็เฮ็ดงานประจำจั่งซี้ อิหยังบ่ตัวนี้ให้ลูก
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เอาข้าวให้ลูก
สบายดีค่ะ แกะปลาให้ลูกก่อน ต้มข้าวเป็นหม้อ
ต้มข้าวเป็นหม้อให้ลูกให้เต้าเอ้ นั่งท่าสะลอเซแลอยู่ นั่งท่าสะลอเซแลอยู่นี่บ่เด้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่เด้ง บ่เด้ง
ไม่สนใจ
บ่สนใจเลยเนี่ยแต่แม่
พ่อรอกิน เดี๋ยวแม่เอาให้กินก่อนแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ฮะ
วันนี้สิได้ยังกินกัน
ใช้กับข้าวเรา
ทอดไข่ค่ะ
เรากินครับ วันนี้น่าจะทอดไข่เนาะ แนวกินเฮานี่แหละ ทอดไข่ กับแหนมทอดแหนม แหนมไผเอาให้นี่
ค่ะ
ลูกค้าเอาแหนมให้เนาะเป็นแหนมอันนั้น
เออแม่นอยู่
ทอดก็แซ่บแต่ว่าปิ้งก็แซ่บแต่ว่าขาดดังไฟเนาะให้ทอดเอา ทอดแบบทอดแต่แหนมนะมันก็ แจ่วบอง ทอดไข่ทอดแหนม กับแจ่วบอง
แม่นค่ะ
สภากันเตรียมข้าวให้หมา
แรกๆเฮาก็ บ่อยากเฮ็ดแซ่บเนาะเฮาสิกินหลาย
หืมบ่แลง
แต่บ่เป็นหยังเฮามีชา
จักทุ่มนี่
<laughs> พี่น้องในคลิปก็มีสั่งไว้หลายเนาะเห็นอันบ้านนอกว่า
เห็นใน
ออเดอร์ไว้บ่
เห็นโทรเข้ามาแหน่เนาะกับไอ้เดี๋ยวถามเอาเดี๋ยวประมาณ2 อาทิตย์เด้อ
จ้ะ
น่าจะประมาณ
แม่น เห็นน้องว่าเนาะ
น่าจะประมาณวันที่16เนาะ ก็สิทยอยแบบเฮ็ดคลิปขายชาแบบ จริงจังแบบโดยตรงเลยเนาะที่เนาะเราจะเฮ็ดคลิปแบบจริงจังเนาะเปิดรับออเดอร์ไปเลยเนาะ แต่คนที่สั่งไว้เราก็สิทยอย
อยู่ในไทยอยู่ในอุบลอยู่ในวารินเฮานี่เนาะ
โทรหาแล้วเอาไปส่งให้เนาะ ที่ว่าอยู่อุบลวารินนี่แหละ
ได้
เพิ่นจั่งสิเทื่อไปส่งเนาะหาเงินสู่ทางโลดแนวไหนมันสิได้เงินได้ทองเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดงานประจำบ่ซื่อก็แต่ว่า ถ้ามาเราเฮ็ด หาเงินหลายทางบัดนี้เราเอาเงินไปใส่เนาะเราภาระหลายทางเนาะก็เลยต้อง ขยันกว่าคนอื่นจักหน่อยเนาะ ทอดไหม กระทะ
นี่เด้ ตั้งคลิปถ่ายโลดให้พี่น้องเบิ่งโอ้อันบ้านนอกเฮ็ดเองเลยจ้านี่
นอนนอนก็ตื่นนอนหน้าก็ยังบ่ซื่นปานใด
โอ้ เข้าลูกเป็นหมอสิบ่ตุ้ยจั่งใดหมู่
มาถอดแหนมมา แหนมหยังนี่
บ่รู้
อาจจะเป็นแหนมงัวบ่ แหนมหมู แหนมเป็นก้อนแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ
แต่บ่แน่ใจว่ากินดิบได้อยู่บ่แหนมแนวจั่งซี้ ก็ได้
ก็ได้กัน
แต่ก็อย่ากินดีที่สุด อันนี้เราบ่รู้ว่าจั่งใดเนาะ ทอด
แหนมแซ่บเลยแนวนี้
อืม
ถ้าไปปิ้งคัก
สิมีกลิ่นความหอมเนาะ
โอ้
กลิ่น น้ำลายแตกแล้วนะ แตกสวด
ว่าแหนมกระดูกอ่อนไหม แหนมหมู
โอ้แล้วเฮ็ดแหนมกระดูกอ่อน ถ้าย่างก็สิแซ่บอีกอย่างหนึ่งเนาะ
เนี่ย
แหนมกระดูกหมูก็ว่าแหน่
ถ้าย่างก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่ง
เพราะตอนนั้นเราย่างกินเนาะแซ่บเนาะ ผู้ถือกล่องก็เป็นเขียวน้ำมันพร้อม
เออ
โอ้ยหอมคักพี่น้อง ทอดแหนมนะ
หมู่มาล่าเริงหมู่กลับไปก็เงียบเหงาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
อยู่สอง ครอบครัวคือเก่า บ่เฮาคงบ่ค่อยได้ไปไสกัน
ที่เต็มกระทะพอดีก่อนหนึ่ง อ๋อแสดงว่ามันกินดิบบ่ได้มันเป็นแหนมอันนี้
เออแหนมกระดูก
แหนมกระดูกหมูต้องย่างบ่ย่างก็ทอด
บ่ย่างก็ทอด
แต่แหนมกระดูกหมูของอยู่อุบลนี่แซ่บเด้อค่ะว่าบ่ว่าสิอยู่นำร้านหมูยอเนาะส่วนมาก แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
แม่น
ทอดแหนม
ทอดแหนมได้ค่ะ อ๋อทอดแหนมก็สิทอดไข่ต่อก็สิหอมเด้อบัด
เดี๋ยว ทอดไข่ชาวบ้านมักเมนูไข่เนาะ ทอดไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่สิ เดี๋ยวแต่ละมื้อจักสิกินกับหยังเนาะก็
ตาม
ตาม ว่าตามเห็นนั่นแหละทุกคนเนาะ มันก็บ่ได้วางตัวดูร้ายมากมายหรอก มีหยังกินไปพอนอนหลับ
ทอดไข่ใส่ลูกโดดเลย
ทอดไข่ใส่ลูกโดดมา
สามหรือสี่หน่วยนี่
เดี๋ยวแต่
สามเลยจ้ะ
น้ำพอแล้ว
โอ้ยพริก
เอาดอดเอา
ปกติ
ดอดเด็ก
โอ้ยทางกรุงเทพเพิ่นทักมาโอ้ยม่วนเด้เพิ่นว่าแต่บ่มีหมู่บ่ได้มานำกันเพิ่นว่า
พัทยาเอ้ยบางแสน
พัทยา บางแสนเพิ่นว่า ก็สิมีน้องอลิตาผู้หญิงเด้ผู้เดียวแม่นบ่ล่ะ
เออ
เราก็สิแบบว่า เออ
ผู้ชายสาม
แม่น อยากมีหมู่
คือว่า ว่าก็บ่ค่อยได้ไปกัน
คือสิตื่นเต้นเนาะเพิ่นไปเที่ยวเนาะโอ้ว่ะ
บ่ว่าง
FC เด้เพิ่นพ้อกันอยู่
FC วะ
แม่น
FC มาหาบ่ ไอ้ทอดไข่
ใส่คือมันบ่ได้หั่นบักพริกเขาทอดแบบว่าทอด อ๋อ
ทอดแซ่บๆเด้อ
มันอยากไปอยู่ขยะเด้
ทอดแหนมหอม
งานนี่ละเด็ด เลยนะพี่น้อง
หน้าตาทอดแหนมหอมมัน เหลืองหุย
ค่อนข้างไปทางใหม่
มันกรอบๆ
ค่อนข้างไปทางใหม่ค่ะพี่น้อง เฮ้ยหอมแห้งค่ะ
หอมหุย
อันคันกินกับข้าวเหนียวสีเข้ากันอยู่ค่ะ
เก็บปั๊บ
ใบข้าวเหนียวใบอัน แหนมแต่เอาบักพริก
ทอดไข่ ใส่บักพริกหน่วย
ทอดไข่แบบบักไง
กับส้มแหนมเฮา
แหนมมันแห้งมากเลยกินง่ายๆน้ำมันแหนมหอมๆต่อเลยค่ะ เข้าน้ำมันแหนม
น้ำมันแหนมหอมๆต่อเลย การเอาพริกหน่วยใส่ก็จะคักเนาะผม นั่นทุกคนเนาะ
ใส่ไปให้แล้ว
กัดเอาเลย ไปทุกคนไปกินของกันแบบนี้
ไปตักข้าวรอเลยค่ะเมนูข้าวสองถ้วย
มาทุกคนมา กินข้าวนำกันบัดนี้
เนี่ยนะ ถ้าสมาร์ทใส่เลยเลย ใส่ใส่เลย เอาข้าวหลายอยู่บ่
เท่านั้นแหละ
<laughs> ช้อนหนึ่งเนาะ นี่ไหม
เพิ่นตักสามเทื่อคือเก่านะ ตักสามเทื่อคือเก่าทำท่าตักเทื่อเดียวทำท่าตักหน่อยแต่ว่าตักหลายคือเก่าสว่าง
อ้าวของกินโตซอยเฮาอย่าไปย้านเฮาหิวเฮาก็กิน นี่
ทอดไข่กับแหนมนี่แหละทุกคนเนาะ
ลืมเอาช้อนมาให้เพิ่นข้าวเหนียวนำให้เหลือหน่อยหนึ่งอะ ไปชิมรอเลยค่ะ
มากินนำกันเนาะ
แจ่วบองบอกพี่น้อง
แจ่วบองนี่เฮาสิมา ตอบคำถามนี่เนาะหลังจากมีคนถามเข้ามาเนาะทุกคนเนาะว่า คือรู้จักกับอากอยกับอาริต้าเนาะ เฮาสิบอกที่ไปที่มาเนาะทุกคนเนาะ
คันผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆก็สิรู้
ถ้าไปเบิ่งคลิปแต่แรกๆก็น่าจะรู้เนาะแบบ แต่ว่าที่เพิ่นถามมาเพิ่นก็น่าจะบ่รู้เนาะทุกคนเนาะก็คือไอ้ ใช่ล่ะถามสวานก่อน
เอาบอกเลย
เจ้าสอนคือโดนน่ะ พู้น คั่วก็สิรกแหน่จักหน่อย
ฮ้อนแห้งพี่น้อง ฮ้อนอ้าวแห้งค่ะ อ๋อปวดขายังบ่หาย
กินไหม ก็คือเราจัก
คักขนาดเลยนะ
อากอยกับอลิตา ไอ้ ตอนแรกจากไสเนาะก็คือ รู้จักผ่านคำศรีเนาะคำศรี
แม่นค่ะ
แนะนำเนาะ คำศรีแนะนำหรือว่าพาให้รู้จักนั่นแหละหลักๆก็ รู้จักญ้อนคำศรีเนาะคำศรีก็เหมือนบอกต่อแนะนำให้รู้จักต่อจั่งซี้
อืม ก็เลยได้รู้จักกันเลย
ก็เลยได้รู้จักกันเนาะ รู้จักคำ
น้องมากะรู้จักตอนน้องมาละมาอุบลครั้งแรก
แต่อลิตามาอุบลครั้งแรกเนาะแต่อากอยผม พ้อกันก่อนหน้านั้นแหละ
แม่น
แต่อลิตากับสวาเนี่ยพ้อรู้จักกันตอนอลิตามาอุบลเทื่อแรกเนาะมากับอากอยเนี่ยแหละกับคำศรี กับทีมงานนั่นแหละ <coughs> วันที่ ผมจักอลิตาจักกับอากอยจั่งใดเนาะก็คือจักผ่านคำศรี รู้จักคำศรีกับไผนี่ บอกต่ออีกเทื่อนึงเนาะเทื่อเผื่อยังบ่มีคนรู้ก็คือรู้จักญ้อน
เป็นสายสัมพันธ์ที่ดีพี่ต่อบัดนี้
พี่ต่อบัดนี้มันก็เลยกลายเป็นประมาณนี้เนาะ
อืม
รู้จักคำศรีญ้อนพี่ต่อประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ
เนี่ยค่ะมาเด้อค่ะ ด้วยแจ่วบอง
มากินข้าวกินน้ำบัดนี้
แจ่วบองก็นัวนัวนี่ค่ะ ใส่กับบักเขือ อุ๊ย
แจ่ว พากันตักแจ่วบองใส่อันนี้
แจ่วบอง ถ้วยไผถ้วยมันอืม
แล้วไปทำไม
อืม อืม
แจ่วบองทอดไข่ใส่บองมันจะออกคาบส้มน้อยน้อยหนึ่งคาดน้ำมันส้มมันจะออกดำๆกับแหนม
เมนูง่ายๆยามแลงค่ะ
เขือเหี่ยว
ในใจก็บ่อยากกินข้าวแลงปานใดดอก
มะเขือเหี่ยว นี่เขาเรียกหยัง ทุกคนเบิ่งติล่ะเบิ่งนาฬิกาเลยล่ะเนี่ยจักทุ่ม3 ทุ่ม
อย่าเว้าอันบ้านนอกนอนอยู่
ผมนอนหลับเนาะเป็นสิทรงเมื่อยๆ
อืม
ก็เลยพากันนอน
กัดหัวอันบ้านนอก
ยับบ่พี่
อืม ได้อยู่ค่ะ อืมแซ่บกินข้าวกับแจ่วก็ หรูสุดแล้ว
ซ้ำนี่ก็กินพอนอนหลับ
แจ่วบองนัวๆค่ะ ย่าเพิ่นเฮ็ดมาให้ แบ่งให้ปุกหนึ่ง อย่าว่าเด้อเลาเฮ็ดแซ่บอยู่เด้อ
แหนม มันเป็นไง
แซ่บบ่แหนม อืม
การปรุงมาเสร็จพอดี
บิดครึ่งนะ
แสบท้องเด้อ
แม่นเพราะเป็นโรคกระเพาะ แต่ที่ใจก็เป็นคนมักกินเผ็ดบัดนี้ อืมใส่ พริกกระโดดเข้าไป อืม เมนูกับแกล้มตัวนี้ค่ะ อืม แม่นบ่
แต่ว่าเราบ่ได้ไปกับอากอยกับอาริต้าคือเราบ่ได้วางแผนเก็บเงินไว้เนาะ เพราะเราก็ บ่ได้วางแผนเก็บว่าสิไปทะเลเนาะก็แบบอากอยกับอาริต้ามาชวนแบบจ่อ
อืม รอบหน้า
ๆรอบหน้าพู้นแหละมัน ต้องบอกล่วงหน้าเราพู้นแหล้วจักปีพู้นแหล้วจั่งสิได้ไป
อืม แซ่บแรง เด็ด
คือว่าแต่ละคนก็รายจ่ายมันบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิไปปุ๊บปั๊บจั่งซี้เข้าใจอยู่เพิ่นชวนมันก็อยากให้ไปนำกันคือว่าแต่ว่า เรายังบ่พร้อมเราก็บ่อยากไปเนาะ สมมุติไปแล้วสมมุติมีเงินน้อยน้อยไปเที่ยวมันก็บ่ม่วนเนาะ เที่ยวไปนำมันก็สิคิดเรื่องเงินจั่งซี้มันก็สิบ่ม่วนเนาะเราก็เลยแบบตัดสินใจ ยังบ่ไปดีกว่าเนาะรอบหน้าจั่งมีโอกาสจั่งสิได้ไปนำเพิ่นจั่งซี้
อืม แจ่วบอง
กินพอนอนหลับ แต่ว่ากินข้าวดึกแรง
ชีวิต ขาดปลาแดกบ่ได้
แจ่วบอง
แจ่วบองข้าวร้อนร้อนแจ่วบองไข่ดาวหรือบ่ก็ไข่ต้มเนาะก็มีผัก แค่นั้นก็จบแล้วค่ะ กินได้สบายมาก ชิลๆมันก็ไม่มีอะไรอ้วนนะนอกจากข้าวถ้าใครกลัวอ้วนก็ไม่ต้องเน้นข้าวกินไข่ต้มกับแจ่วบองกับผัก
ถ้าข้าวเจ้ามันก็สิบ่อ้วนส่ำข้าวเหนียวน้อยปานใดไปกินยามมื้อแลง ข้าวเหนียวน้ำตาลมันหลายเนาะ ข้าวเจ้าก็อ้วนคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> เว้าให้ดูดีหลายเนาะ
อืม
พอดีสมมันเดือห่อกินเสา
อืม
ห่อไปกินหมดที่ทำงาน
อืม จั่งใดน้อ บ่ได้ยำกลางปลาแดก
เอาตาเขาอีกเรื่องเฮ้ย ทำท่าตาเขาหน่อยสวรรค์
อืม
ไปทุกคนเนาะคลิปนี้ให้อ้อยซ้ำนี่แหละพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะฝากกำลังใจเราสองคนในการเบิ่งโฆษณาในเด้อเนาะ หลังจากโม ยูทูบเบอร์ฟังเล่าเพิ่นมาปลุกกระแสอยากให้ขยันถ่ายคลิปเนาะเฮาก็สิ มีหยังก็สิถ่ายลงนั่นแหละ อย่าฝ่ารำคาญกันเด้อเนาะทุกคนเนาะเฮาสิคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะสักมื้อหนึ่งก็ต้องเป็นของเฮาเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็บ่ได้ว่า
อิหยัง
อยากปิดคลิปไปก่อนต้องหันไป
ฟ้าวยำบ่ บ๊ายบายทุกคน โอ้
มันหิว